ครังนั้นท่านอนาถาบินทิกะขาบาดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งหน้าที่คกรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านอนาถาบินทิกขาขบาดีว่าดูก่อนขาบาดีประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โภคทรัพย์ห้าประการนี้ห้าประการเป็นไหน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมใช้จ่ายพกรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความหมั่นความขยันสะสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อชอบธรรมได้มาโดยธรรมเลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำบริหารตนให้เป็นสุขสำราญเลี้ยงมารดาบิดาให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำบริหารให้เป็นสุขสำราญเลี้ยงบุตรภรรยาทาสกรรมกรคนใช้ให้เป็นสุขให้อิ่มหนำบริหารให้เป็นสุขสำราญนี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โพครัพย์ข้อที่หนึ่งอีกประการหนึ่งอริยาสาวกย่อมใช้จ่ายโภครั์ที่ตนหามาด้วยความหมั่น ด้วยความขยันสะสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อได้มาโดยธรรมชอบธรรมเลี้ยงมิสหายให้เป็นสุขให้อิ่มหนำบริหารให้เป็นสุขสำราญนี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โพกศัพท์ข้อที่สองอันนี้5ข้อ5ข้อแยกข้อที่สองมาเลี้ยงดูมิสหาย อีกประการหนึ่งอริยาสาวกย่อมใช้จ่ายโพกรั์ที่ตนหามาได้ด้วยความหมั่นความขยันสะสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงือ่อได้มาโดยธรรมชอบธรรมป้องกันอันตรายที่เกิดแต่ไฟน้ำพระราชาโจรหรือทายาทผู้ไม่เป็นที่รักทำตนให้สวัสดีนี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โพกรัพย์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สามอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่สามอันแรกเลี้ยงดูบุตรประยาค่าธาตกรรมกรอันที่สองก็เลี้ยงมิสหายให้เป็นสุขอันที่สามก็ป้องกันอันตรายทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย อีกประการหนึ่งอริยาสาวกย่อมใช้จ่ายโภคทััพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความหมัน่นความขยันสะสมขึ้นด้วยกำลังแขนอาบเหงื่อต่างน้ำชอบธรรมได้มาโดยธรรมธรำพรีกรรม5อย่างคือยาตพรีอิทธิพรีปุพพเปตพร,ตพรีราชพีเทวตาพียาตพีก็คือบำรุงญาติ อิทธิพีก็คือต้อนรับแขกปุปภพภเปตะพรีก็คือบำรุงญาติผู้ตายไปแล้วคือทำบุญกระทำทักกินาให้ราชพีก็คือบำรุงราชการหรือช่วยชาติเทวตาพีบำรุงเทวดาก็คือทำทักกินยะให้เทวดา นี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่พภททรัพย์ข้อที่4อีกประการหนึ่งอริยสา,าวกย่อมใช้จ่ายโภกทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความหมั่นความขยันสะสมด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อชอบทำได้มาโดยธรรมบำเพ็ญทักินามีผลสูงเลิศเกื้อกูลแก่สวรรค์มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปด้วยดีในสมณะพราหมณ์ผู้เว้นจากความมัวเมาประมาทตั้งอยู่ในสันติตั้งอยู่ในขันติและโสรัจจะผู้มั่นคงฝึกตนให้สงบระง,งับดับกิเลสโดยส่วนเดียวนี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โภกทรัพย์ข้อที่5ดูก่อนข้าบาดีประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โภกทรัพย์ 5. ห้าประการนี้แหลกถ้าเมื <article sound S 2> <anal ysis> ่ออริยสาวกนั Jonas. ้นถือเอาประโยชน์แต่ภพกรัพับห้าประการนี้ภพกรัพย์หมดสิ้นไปอริยสาวกนั้นย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่าเราได้ถือเอาประโยชน์แต่ภพกรัพย์นั้นแล้วและภพกรัพย์ของเราก็หมดสิ้นไปด้วยเหตุนี้อริยสาวกนั้นย่อมไม่มีความเดือดร้อนเมื่ออริยสาวกนั้นถือเอาประโยชน์ แต่โพกทรัพย์5ประการนี้โพกทรัพย์ก็เจริญขึ้นอริยสาวกนั้นย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่าเราถือเอาประโยชน์แต่โพกทรัพย์นี้แล้วและโพกทรัพย์ของเราก็เจริญขึ้นอริยสาวกนั้นย่อมไม่มีความเดือดร้อนด้วยเหตุทั้งสองประการนี้แลน,นรชนเมื่อคำนึงถึงเหตุนี้ว่าเราได้ใช้ใจ่ายโภกทรัพย์ เลี้ยงตนแล้วได้ใช้จ่ายพภกทรัพย์เลี้ยงคนที่ควรเลี้ยงแล้วได้ผ่านพ้นภัยที่เกิดขึ้นแล้วได้ให้ทักษินาอันมีผลสูงเลิศแล้วได้ทำพลีกรรมห้าประการแล้วได้บำรุงท่านผู้มีศินสำรวมอินทรีย์ประพฤติพรหมจรรย์แล้วบัณฑิตผู้อยู่คลองเรือนพึ่งปรารถนาพภกทรัพย์เพื่อประโยชน์อันใด ประโยชน์อันนั้นเราก็ได้บรรลุแล้วเราได้ทำสิ่งที่ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วดังนี้ชื่อว่าเป็นผู้ดำรงอยู่ในธรรมะของอริยะบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาในโลกนี้เมื่อเขาละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงใจในสวรรค์อันนี้พระองค์ก็บอกว่าถ้าทรัพย์หมดไปก็ให้สบายใจเถิดว่ารัพย์นั้นหมดไปโดยชอบด้วยเหตุผลแล้วน พิกุทั้งหลายสับบลุษเมื่อเกิดในสกุลย่อมเกิดมาเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นนั้นมากคือแกม่มารดาบิดาและบุตรภรยาแก่ทาสกรรมกรคนรับใช้แก่มิตรสายแก่สมณะพรามดูก่อนพิกุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาเมฆยังเข้ากล้าทั้งปวงให้งอกงามชื่อว่า ย่อมมีมาเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากฉันใดสับบุรุษเมื่อเกิดในสกุลย่อมเกิดมาเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากคือแก่มารดาบิดาแก่บุตรภริยาแก่ทาตกรรมกรคนรับใช้แก่มิสหายแก่สมณพราหมณ์ฉันนั้นเหมือนกัน สับปรุษผู้ครอบครองโภพทรัพย์เป็นประโยชน์เกือ้อกูลแก่ชนเป็นอันมากเทวดาย่อมรักษาเขาผู้อันธรรมะคุ้มครองเป็นพหูสูตรสมบูรณ์ด้วยศีลและความประพฤติเกียรติย่อมไม่ละเขาผู้ตั้งอยู่ในธรรมใครจะสามารถติเตียนเขาผู้ตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลมีวาจาสัตย์ มีหิริในใจเปรียบเหมือนแท่งทองชมพูนุชแม้เทวดาก็ชมแม้พรมก็สรนเสริญเขาอันนี้พระสูตรที่พระองค์บอกว่าถ้าเหตุแห่งการสมปรารถนาเนี่ยมันได้จากการอ้อนวอนเนี่ยในโลกนี้ใครจะเสื่อมจากอะไรได้ท่านานาถาบินทิกาเสรษฐีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านอนาถาบินทิกาเศรษฐีว่าดูก่อรข้าบดีทำห้าประการนี้น่าปรารถนาน่าใครน่าพอใจหาได้ยากในโลก5ประการเป็นไนคืออายุวันนะสุขะยศสวรรค์ดูก่อรข้าบดีทำห้าประการนี้แลน่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลกทำห้าประการนี้น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลกเราไม่ได้กล่าวว่าจะพึงได้เพราะเหตุแห่งความอ้อนบอนหรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนาถ้าทำห้าประการนี้น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลกจกได้เพราะเหตุแห่งความปรารถนา หรือเหตุแห่งการอ้อนวอนแล้วไซในโลกนี้ใครจะพึงเสื่อมจากอะไรเราองค์เน้นว่าทำห้าประการนี้ที่น่ารักใคร่หน้าปรารถนาหน้าพาะะอใจหาได้ยากในโลกเนี่ยเรามิได้กล่าวว่าจะพึงได้เพราะเหตุแห่งการอ้อนวอนหรือเหตุแห่งการแห่งความปรารถนาแล้วก็บอกว่าถ้าทำห้าประการเนี่ย จากได้เพราะเหตุแห่งความอ้อนวอนหรือความปรารถนาแล้วเนี่ยใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรดูก่อนข้าพดีอริยาสาวกผู้ต้องการอายุไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินอายุหรือแม้เพราะเหตุแห่งอายุอริยาสาวกผู้ต้องการอายุพึงปฏิบัติ ปฏิปทาอันเป็นไปเพื่ออายุเพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่ออายุที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้อายุอริยสาวกผู้นั้นย่อมได้อายุที่เป็นของทิพย์หรือเป็นของมนุษย์อริยสาวกผู้ต้องการวันนะไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลิน วันนะหรือแม้เพราะเหตุแห่งวันนะอริยสาวกผู้ต้องการวันนะพึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อวันนะเพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อวันนะที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้วันนะอริยสาวก นั้นย่อมได้วัน,นะที่เป็นของทิพย์หรือเป็นของมนุษย์อริยสาวกผู้ต้องการสุขไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินสุขหรือแม้เพราะเหตุแห่งสุขอริยสาวกผู้ต้องการสุขพึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสุขปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสุขที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้สุข อริยสาวกนั้นย่อมได้สุขที่เป็นของทิพย์หรือของมนุษย์อริยสาวกผู้ต้องการยศไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลิน,พนยศหรือแม้เพราะเหตุแห่งยศอริยสาวกผู้ต้องการยศพึงปฏิบัติปฏิปฏทาอันเป็นไปเพื่อยศเพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อยศที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปเพื่อ ให้ได้ยศอริยสาวกนั้นย่อมได้ยศที่เป็นของทิพย์หรือเป็นของมนุษย์อริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินสวรรค์หรือแม้เพราะเหตุแห่งสวรรค์อริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์พึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสวรรค์ เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสวรรค์ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปให้ได้สวรรค์อริยสาวกนั้นย่อมได้สวรรค์ชนผู้ปรารถนาอายุวันนะยศเกียรติสวรรค์ความเกิดในตระกูลสูงและความเพลินใจพึงทำความไม่ประมาทให้มากยิ่งขึ้น บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรนเสริญความไม่ประมาทในการทำบุญบัณฑิตผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยึดถือประโยชน์ทั้งสองไว้ได้คือประโยชน์ในปัจจุบันและประโยชน์ในสัมปรยาภพผู้มีปัญญาท่านเรียกว่าบัณฑิตเพราะรู้ถึงประโยชน์ทั้งสองนั้นเหตุของอายุก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ก็เป็นปฏิปทาเพื่อการได้มาซึ่งอายุยืน อาจจะมีพระสูตรหนึ่งก็จะบอกปฏิปทาอันนี้เป็นไปเพื่ออันนี้เพื่ออันนี้เนี่ยจะมีครบเลยอย่างสุขเนี่ยปฏิปทาเพื่อสุขเนี่ยก็หลายนัยยะอยู่นัยยะหนึ่งก็เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ได้นัยยะหนึ่งก็ทำตนให้เป็นโสดาบันเนี่ยก็จะเป็นสุขาวิลาธรรมได้ การเป็นไปเพื่อเกติศักดิ์อันใหญ่เนี่ยการลุกลับกลับว่าให้ศน,น,นะก็ได้เกติศักดิ์อันใหญ่อริยสาวกผู้ต้องการยศไม่ควรอ้อนวอนเพื่อให้ได้ยศนะแต่ต้องอะไรพึงปฏิบัติ ปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อยศถ้าอ้อนวอนได้ทุกคนก็ได้หมดไม่มีใครเสื่อมนะ,มนะเรามีความเพียรในการสร้างบุญกิริยาไม่ว่าจะทานศีลภาวนาเราก็พยายามฝึกทำไปทั้งหมดก็เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นทั้งสิ้น